ยกเลยเว้ยยกเลย ยกเลยยกเลย ยกเลยยกเลย ยกเลย ยก ไฟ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 ลงหน่อย ยกเลยเว้ยยกเลยโอ้โห
ตัวนี้ไม่ธรรมดา
อนันต์ฮอนด้าครับ ลากไปเลยลากเลยลากเลยลากเลยโอเคหลุดแล้ว ตาย ถอยเลยถอยเลย โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่งูค่ะ
เมื่อกู้ภัยร่วมบางไทรค่ะได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้ไปช่วยจับงูหน่อยมันแอบเข้าเล้าไก่พอกู้ภัยไปถึงก็นึกว่าจะตัวเล็กๆค่ะพองัดกระเบื้องหลังคาเท่านั้นแหละเจองูใหญ่จัดจนยกไม่ไหวจึงต้องใช้แบ็คโฮช่วยดึงโดยคลิปนี้นะคะผู้ใช้ TikTok ชื่อเอร่วมบางไทรนำมาแชร์ไว้พร้อมข้อความระบุเมื่อประชาชนขอความช่วยเหลือให้จับงูเข้าบ้านหวังกินไก่แต่เจองูตัวใหญ่จัดยกไม่ไหวต้องใช้แมคโครช่วยดึงก่อนนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้หวังทำร้ายมันนะครับ เป็นคลิปขณะที่ทีมงานกู้ภัยช่วยกันจับงูเหลือมค่ะแต่ด้วยความที่มันตัวใหญ่ขดอยู่ในซอกหลังคาและก็ไม่มีช่องให้จับได้จึงได้ทำการรื้อหลังคากระเบื้องออกก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะก็ทำให้ไม่สามารถยกได้จากที่ดูในคลิปนะคะและคุณเอบอกไว้ก็คืองูเหลือมยาวเกือบหกเมตรเลยทีเดียวค่ะจึงต้องใช้แบ็คโฮมาช่วยดึงเพราะขนยกไม่ไหวซึ่งใช้เวลาจับเกือบสองชั่วโมงนะคะกว่าจะได้หัวงูแต่พอได้หัวงูแบ็คโฮก็ดึงได้ภายในสองนาทีค่ะยังดีนะคะที่งูยังไม่ได้กินไก่เพราะคนเลี้ยงไปเจอก่อนโดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบกันยายนค่ะซึ่งนำมาให้ชมถึงความใหญ่ยาวของงูเหลือมจนต้องใช้แบ็คโฮช่วยค่ะหลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะก็กลายเป็นไวรัลค่ะชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยบอกว่าเพราะมีพรบอย่างเดียวทำไรไม่ได้เลยมีเยอะมากเลยงูบางคนนะคะก็ถามว่าค่าแบ็คโฮเท่าไหร่ ซึ่งยังดีนะคะว่าเป็นของเจ้าของบ้าน ไม่งั้นคงจับถึงเช้าแน่นอนค่ะ ขณะที่อีกหลายคนนะคะก็ยังห่วงว่างูจะสิ้นลม เพราะโดนรัดคอ ซึ่งทางคุณเอนะคะก็บอกว่าไม่ตาย เพราะพวกเขาก็รีบกันสุดๆ กลัวพรบคุ้มครองสัตว์เช่นกันค่ะ ตัวใหญ่จริงๆแม่คุณเอ๋ย ใครนะคะที่มีสัตว์เลี้ยงและมีป่าใกล้บ้านก็อย่าลืมเช็คบริเวณรอบบ้านตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ